รีวิวไม่สปอย Flat Girls ชั้นห่างระหว่างเราไปฟังกันดูครับ
เฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย โอ๊ย
Flat Girls นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ Rocky ไปดูมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆ detail เยอะมากเยอะจนต้องเรียบเรียงครับว่าอยากจะพูดอยากจะเล่าอะไรคือนี่เป็นข้อที่ดีนะครับดีมากๆด้วยเพราะว่าตอนดูในตัวอย่างตอนแรกเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหนังรักประมาณนึงเป็นหนังรักฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้ง แต่พอได้ดูจนจบเนี่ยบอกตรงนี้เลยว่าเป็นหนังชีวิตเป็นหนังเสียดสีสังคมและเป็นหนังเสียดสีสังคมที่วงเล็บเจาะจงว่าเป็น ประเด็นครอบครัวนะครับเพราะว่าอะไรเอ่อ point หลักของมันเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับว่าเป็นหนังรักที่แบบว่าเน้นความสดใสคือมันเป็นประเด็นของหนังเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าประเด็นส่วนใหญ่เนี่ยพูดถึง ชีวิตของชนชั้นนะครับตามชื่อหนังเลยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเอ่อชีวิตคนแต่ละคนเนี่ย มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับตำรวจยศต่างกันสวัสดิการต่างกันนะครับเอ่อไม่ว่าคนที่อยู่แฟลตเนี่ยจำใจอยู่หรือว่าอยู่มานานจนชินก็อีกแบบหนึ่งหรือคนที่รับราชการแต่ไม่ได้มาอยู่แฟลตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ชั้นห่างระหว่างเราเนี่ยผมชอบชื่อนี้มากๆนะครับเพราะว่าตามที่เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยคนคนหนึ่งอยากจะออกคนคนหนึ่งอยากจะอยู่นะครับแต่คราวนี้เนี่ย เราจะตักตวงความสุขได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยจากการที่สมมุติเราอยากจะออกใจจะแย่แต่ออกไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นติดขัดเรื่องของการเงินอันนี้พอยหลัก หรือคนที่อยากจะไปแล้วแต่ยังอยากให้คนที่อยู่อ่ะ ยังรู้สึกถึงความสุขที่ยังมีกับตัวเองอยู่นะครับ นำเสนอได้ดีมากๆนะครับเอาล่ะ เอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นภาพยนตร์ที่ ผมไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นภาพยนตร์ที่เจาะจงเรื่องเพศนะครับว่าเป็นหนังที่ต้องเพศไหนดูนะครับเป็นหนังที่สร้างมาสำหรับเพศไหนเพราะว่าอย่างที่บอก point หลักของเขาเนี่ยเขานำเสนอ conflict ที่เป็นปัญหาหลักของชีวิตนะของคนในสังคมเพราะฉะนั้นพอ point หลักมันไปตรงนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าทุกเพศทุกวัยเนี่ยมันเหมาะกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับเอ่อใครที่กำลังอาจจะพูดตามตรงเลยนะเพื่อนๆใครที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเป็นหนังรักของเอ่อ เอ่อสายแบบหญิงหญิงไหมอะไรแบบเนี้ยผู้ชายดูได้ครับคุณไม่ต้องคิดมากนะครับเพราะว่าอะไรผมยังโดนถามอยู่นะครับว่าไปดูแล้วจะอะไรไหมจะเขินไหมไปดูครับเพราะว่าผมก็ไปดูแล้วเรื่องนี้สดใสมากๆนะครับ ตัวละครนำสองตัวเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้ดีมากดีจนผมบอกได้เลยว่า เขาเป็น ความสดใสในแฟลตนี้เลยอะ ในแฟลตมนๆเก่าๆเนี่ยเขาคือความสดใสที่ทำให้รู้สึกเลยว่าเออเขาสองคนนี่เก่งนะ ตามเนื้อเรื่องที่บอกเลยว่าเติบโตทั้งคู่ในแฟลตนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นบ้านละถ้าพูดถึงบ้านเนี่ย เริ่มเรื่องมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาพยายามจะนำเสนอแฟลตที่เนี่ยให้ดูสดใสนะครับภาพแสงจะดูนวลตาเป็นพิเศษมันได้ feel เหมือนกับเบลที่เดินเบลใน Beauty and the Beast นะฮะเดินช้อปปิ้งในตลาดทักทายชาวบงชาวบ้านทำให้รู้สึกว่าเมืองเนี่ย เอ่อย่านเนี่ยเขามีความสุขนะครับที่ที่เขาเติบโตตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นร็อกกี้เชื่อว่าเราทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนเหมือนกันว่าแฟลตที่เนี่ยคือวิมานสำหรับน้องๆสองคนนี้นะครับต่อมาเนี่ยความรู้สึกของการเป็นแฟลตเนี่ยถ้าใครเคยได้ไปนะไม่ว่าจะเป็นเคยอยู่หรือว่าเคยไปเยี่ยมไปหาใครอย่างเงี้ยอย่างอย่างร็อกกี้เนี่ยเคยไปเรียนพิเศษนะครับกับอาจารย์ที่สามีแกเป็นตำรวจแล้วก็อยู่แฟลตแบบนี้ที่แฟลตตำรวจ feel มันแบบนี้มากๆนะครับ ต่อมาเนี่ย บอยปกรณ์เนี่ยคือไม่รู้ทำไมพอยิ่งยูนิฟอร์มเข้าชุดเนี่ยมีความเป็นตำรวจมากๆนะครับการพูดการอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเป็นตำรวจจริงๆนะครับ แต่ตัวละครตรงเนี้ยมีสีสันสูงมากนะครับบอยปกรณ์เนี่ยนักแสดงคนนี้เนี่ย เขามีการเล่นที่เข้าใจจังหวะอยู่แล้วสายตาเขาอะเป็นคนที่ค่อนข้างมีสายตาเช่นสายตาฉงนสายตาสายตารู้สึกว่าอยากจะให้กำลังใจสายตารู้สึกว่าการไม่ไว้วางใจอะไรแบบเนี้ยสายตาเขาดีมากการที่เขาเข้ามาเนี่ยตัวละครเนี้ย ทำให้สีสันของตัวละครอย่างน้องสองคนเนี่ย มันมีชีวิตชีวาขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับทำให้รู้ว่า จากที่ตัวละครสองคนที่ว่าโตกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยจนวันหนึ่งได้เจอกับตัวละครที่เป็นตัวละครอย่างบอยปกรณ์เนี่ยทำให้ตัวละครน้องสองคนเนี่ยเขามีความสุขขึ้นนะครับมีสีสันของชีวิตมากขึ้นไม่ใช่แค่ความสุขที่มาจากแฟลตหรือว่าความรู้สึกที่มาจากว่าเขาสองคนไม่จำเป็นจะต้องการใครนะครับมีกันแค่นี้ก็พอแต่พอตัวละครบอยปกรณ์เนี่ยออกมาทุกฉากเลยเนี่ยรู้สึกว่าแม้แต่ผมเองผมก็รู้สึกว่ามันมี color มากขึ้นสีสันแห่งความสุขมันมีมากขึ้นนะครับแล้วก็ ความสุขตรงเนี้ยมักจะเป็นความสุขที่บอยปกรณ์เนี่ยนำพาตัวละครเนี่ยได้ไปเจอโลกภายนอกมากขึ้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้น นี่คือทำให้เห็นเลยว่าเออเขาคือตัวแทนจากโลกภายนอกนะครับ คำว่าโลกภายนอกไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อะไรที่เวอร์วังนะแต่บางครั้งเนี่ยสังคมเดิมๆเนี่ยมันก็เหมือนกับ โลกใบเดิมๆแค่นั้นเองนะครับเอาล่ะการแสดงของบอยปกรณ์เนี่ยดีนะครับชอบตรงนี้จริงๆนะครับแล้วก็ นักแสดงช่องเนี่ยที่เล่นละครเนี่ยวันหนึ่งถ้ามาเล่นภาพยนตร์เนี่ยผมชื่นชมนะเพราะว่าเขาต้องสลัดเยอะมากและเขาทำได้ดีนะครับ ต่อมาตัวละครอย่างแม่นะครับผมก็รู้สึกเลยว่า ขออภัยนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำ research มาจริงๆน่าจะเป็นคุณคุณจอยเนาะคุณจอยทีเคเนี่ย เล่นเป็นแม่ได้เหมือนมากและวงเล็บต้องเป็นเมียตำรวจด้วยนะต้องเป็นแม่ที่อยู่ในแฟลตด้วยใช่เลยนะครับแม่แม่ที่อยู่ในแฟลตนะครับคุณ คุณหญิงคุณนายนะครับคุณหญิงคุณนายอะไรก็ตามที่เป็นเมียเมียตำรวจเมียข้าราชการเนี่ยอันนี้เป็นคำเรียกว่าคุณหญิงคุณนายเนาะก็คือลุคแบบนี้จริงๆนะครับ casting เนี่ยดีมาก ปรบมือนะครับส่วนแฟลตเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เวอร์วังนะครับรู้แหละว่าว่าถ่ายที่ถ่ายที่แฟลตจริงๆนะครับ feel มันก็เหมือนกับเวลาเราดูบุปผาราตรีอ่ะเสน่ห์มันเป็นยังไงมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ feeling ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าการคุมโทนให้อยู่ในพื้นที่แค่เนี้ย มันเลยทำให้อยู่ในบรรยากาศของแฟลตตลอดเวลานะครับแต่เมื่อเข้ามาในแฟลตแล้วเนี่ย มันมีโลกที่เขาสองคนอยู่ด้วยกันและตรงเนี้ยผมว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ใครรอช่วงเวลาจิกหมอนใครรอดูความน่ารักสดใสเนี่ยตรงเนี้ยตักตวงเลยนะครับ มีเท่าไหร่ตักตวงเยอะๆเพราะมาทีเนี่ยมาแบบมาก็แบบอิ่มอะฟูนะครับ ผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมาะสำหรับคนที่เอ่อต้องการความอบอุ่นทางความรู้สึก คนโสดคนเหงาที่รู้สึกว่าต้องการ energy อ่ะยังหาแฟนไม่ได้ยังหาคนข้างกายไม่ได้ช่างมันเรื่องนี้จะเติมเต็มคุณเองนะครับ ฉากที่มีอยู่เนี่ยที่เป็นความรักของสองคนเนี้ย เขาให้เราเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำอีกทีว่านักแสดงสองคนนี้ตีความดีนะครับแสดงได้ดีและไม่ใช่หนังที่เจาะจงว่าเป็นเพศไหนดูนะครับทุกคนดูได้หมดนะครับ Flash Girl นะครับชอบมากๆเรื่องนี้ถ้าถามว่าสิ่งไหนที่ยังติดอยู่นะครับเป็นจุดขัดใจก็จะบอกว่าจุดที่เป็นจุดคอนฟ lict ที่เขาแตกหักกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับตัวละครไหนกำลังแตกหักกับตัวละครไหนเนี่ยไม่ใช่แค่เขาสองคนเนี่ยผมจะพูดตรงนี้นะว่า บางเบาเกินไปนะครับเวลาเคลียร์ resolution ที่เป็นเคลียร์ conflict นั้นน่ะง่ายๆคือเคลียร์ใจกันง่ายเกินไปแล้วทำให้ point ทุกอย่างที่ก่อตัวมาให้ conflict หรือว่าให้จุดที่ทำให้ทะเลาะกันแตกหักเนี่ย มันใหญ่เนี่ยและอยู่ๆมันเคลียร์ง่ายจนรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะมันก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันบางเบาไปนะครับแต่นอกนั้นเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาเพราะผมจะบอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มันเป็น point เล็กมากนะครับถ้าเทียบกับปัญหาที่ตัวละครทั้งหมดในเรื่องนี้เจอมันมี conflict ที่ใหญ่ที่สุดนะครับปัญหาใหญ่ที่สุดที่ตัวละครทุกคนเจอเหมือนกันและก้าวผ่านมันยากที่สุด นะครับ ไม่ใช่ conflict ที่ มีปัญหากับใคร แต่เขาต้องเผชิญสิ่งนั้นด้วยตัวเอง ต่อให้อยู่ในสถานะครอบครัวอยู่ในสถานะคนรักสิ่งนี้ก็ต้องเผชิญและจัดการเองเท่านั้นนะครับ ไปดูและจะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับเอาล่ะ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดก็คืออย่างที่ผมบอกว่ามันคือการเสียดสีสังคมโดยเฉพาะครอบครัวเนี่ยคืออะไร มีเมื่อพร้อมนะครับสำคัญที่สุด มีและเลี้ยงเขาให้ดี การที่เราจะมีบุตรเนี่ย ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันง่ายครับ ต่อให้ยุคนี้จะมีคนที่มีบุตรยาก แต่ผมก็จะพูดอยู่ดีว่า มันง่ายกว่าการเลี้ยงเขาทั้งชีวิตให้เขาโต จนอยู่ในจุดที่ชีวิตเขาสามารถดูแลตัวเองได้ พร้อมแล้วมีสำคัญที่สุด เหมือนกัน รักใครรักจริงๆ อย่ารักเพราะเหงา รักเขาที่เป็นเขา เขารักเราที่เราเป็นเรา ความคิดแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรักหรือเพื่อนฝูง ถ้าเราคิดแบบนี้เรารู้สึกแบบนี้จริงๆ รักใครคนหนึ่งจริงๆ ชั้นห่างระหว่างเราในใจเนี่ยมันจะไม่มีครับ ไม่ว่าสภาพการเป็นอยู่จะเป็นยังไง จะไม่มีชั้นห่างระหว่างใจของเราครับ Flat Girls นะครับ ชั้นห่างระหว่างเราเนี่ย ภาพยนตร์เรื่องนี้ Cheer Up นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ไปดูกันได้เลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่อง Rocky Cool ด้วยนะครับ นานๆจะพูดที บ๊ายบายครับ
No space between us.